สนับสนุนโดย บีอิ้ง สดชื่น และมีประโยชน์
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ เป็นวัตถุมงคล ที่คู่บ้านคู่เมืองอีกองค์หนึ่งครับซึ่งอยู่ในจังหวัดอยุธยาทางรายการได้ให้ท่านผู้ชมได้ชมทั้งประวัติและความเป็นมา ผมจะพาท่านผู้ชม นะฮะพบ และก็ไปสักการะบูชาและดูสิ่งดีๆที่เป็นมงคลต่อชีวิตและกับท่านผู้ชม
และนี่คือตัวอย่างรายการไปแค่บางส่วนเท่านั้นครับคุณผู้ชม ส่วนช่วงหน้าจะมีความน่าสนใจแค่ไหน เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับ ช่วงอมตะแดนไทย รายการอมตะสยามในสัปดาห์นี้นะครับ เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับความเก่าแก่และความศักดิ์สิทธิ์ จังหวัดนี้มีวัดและพระคู่บ้านคู่เมืองมากมายให้คุณผู้ชมคอยติดตามนะครับ กับรายการอมตะสยามในวันนี้ครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคกลาง มีเขตติดต่อกับจังหวัดลพบุรีและอ่างทอง รวมทั้งกรุงเทพมหานครด้วยครับ ที่จังหวัดนี้นะครับชาวบ้านโดยทั่วไปนิยมเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ากรุงเก่าหรือเมืองกรุงเก่าครับ เพราะพระนครศรีอยุธยานะครับเคยเป็นราชธานีของอาณาจักรสยามนะครับตลอดระยะเวลา 417 ปีนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับจึงถือว่าเป็นจังหวัดที่มีร่องรอยอารยธรรมอีกทั้งสถานที่สำคัญอีกมากมาย ซึ่งจนกระทั่งทุกวันนี้นะครับยูเนสโกก็มีมติประกาศให้อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาเป็นมรดกโลกไปแล้วนะครับ เรียกว่าเป็นเมืองเก่าที่น่าสนใจและมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยครับคุณผู้ชม แล้วในส่วนของ วัตถุมงคลที่เป็นพระเครื่อง ที่มีชื่อของวัดไก่เตี้ยนะครับที่ผมทราบมาคือพระยอดธง ครับผมค้นพบแล้วก็มีประวัติยังไงครับหลวงพ่อ
ก็มีเจดีย์อยู่หน้าโบสถ์ ก็ชาวบ้าน ก็จะขยายโบสถ์ให้กว้าง
ครับ
นี่ก็ชาวบ้านก็เลยร่วมใจกันทุบ พังเจดีย์ออก ก็พังเจดีย์ออกก็เจอกุอย่างนี้
อืม สนับสนุนโดย บีอิ้ง สดชื่น และมีประโยชน์ เดี๋ยวนี้เรามาชมที่มาและประวัติของวัดไก่เตี้ยที่เราค้นพบพระยอดธงกันครับคุณผู้ชม ก็คือจะขยายพื้นที่โบสถ์ใช่ไหมครับหลวงพ่อ
ให้ยาวออกมา
ให้กว้างกว่าเดิม
กว้างให้ยาวออกมา
ครับ
อย่างนี้ตัวเจดีย์ก็ขวางอยู่
อ๋อเจดีย์มีเจดีย์เก่าขวางอยู่
ขวาง มันก็ เจดีย์ไม่สมบูรณ์แล้ว
ครับผม
มันก็เหลือแค่ฐานบ้างอะไรมันก็ชาวบ้านก็ทุบออก
ครับ ทุบออก
ก็เจออยู่นี่ไงเป็นไหใส
โอ้แล้วเจออะไรบ้างครับหลวงพ่อ
ก็เจอยอดธงทอง
ยอดธงเนื้อทอง
เนื้อทองเนื้อเงินเนื้อนาค
หลักๆใช่ไหมครับแล้วก็จะมีอย่างอื่นด้วยไหมครับ
อะไรหลัก แล้วก็จะมีพระขุนไกร
ครับผม
แล้วก็โคนสมอ
ครับ
ยังไม่ปนอยู่ก็
อืม
แต่ละเจดีย์
ก็คือค้นพบณตอนนั้นที่ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์พระอุโบสถ และตอนนี้ก็คือได้สร้างหลังใหม่ขึ้นมาแทนแล้ว
สร้างหลังใหม่ขึ้นมาแทน
ครับบริเวณวัดตอนนี้ก็เหลือ สิ่งที่ ยังเป็นตั้งแต่ของเก่าก็คือมีตรงส่วนไหนครับหลวงพ่อ
ก็พระประธานยังอยู่
พระประธานองค์พระประธานใช่ไหมครับ
ครับพระประธานยังอยู่
ขออนุญาตนี่รูปนี้ที่
นั่นแหละ
นี่ครับรูปนี้ ก็ท่านบอกว่าเป็นภาพถ่ายเมื่อสมัยตั้งแต่ โอ้ยสมัย
ตั้ง แต่ยังไม่สร้างโบสถ์
ตั้งแต่ยังไม่มีโบสถ์ก็คือยังตั้งต่างหากอยู่กลางแจ้งเลย
มันจะเป็นป่าช้าเป็นป่ารกเลย
ครับผม
องค์หลวงพ่ออยู่กลางป่า
อยู่กลางป่า
แล้วพอมาตั้งวัดขึ้นใหม่ก็เริ่มถางป่าถางอะไร
ครับ
เริ่มตั้ง
ก็คือตอนนี้ก็จะเหลือองค์พระประธานในโบสถ์
นี่
องค์นี้นะครับเขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะครับมีชื่อเสียงมาก
ชาวบ้านก็
ประชาชนที่นี่
นับถือเยอะ
นับถือมากนะครับ
แต่ว่า
ที่วัดไก่เตี้ยจะมีการบูรณะและสร้างพระวิหารหลังใหม่ใช่ไหมครับหลวงพ่อ
อ๋อเรียกไอ้ที่เขาเรียกหอสวดมนต์
หอสวดมนต์นะครับ
หอฉันหอสวดมนต์
ครับผม ก็คือ
ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มุงหลังคาก็หาทุนทรัพย์สร้างอยู่
หาทุนทรัพย์ตอนนี้คุณผู้ชมนะครับถ้ามีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วก็มีเวลานะครับแวะมาร่วมทำบุญที่วัดไก่เตี้ยนะครับตรงนี้ก็จะได้ร่วมสร้างกุศลด้วยกันนะครับหลวงพ่อทำบุญก็คือตอนนี้จะมีแหวนซึ่ง
แหวนเงินแหวนทองเหลืองอะไร
แหวนเงิน ครับผม
จำหน่ายสร้างเอาไว้
เอาไว้ให้บูชานะครับครับผมอันนี้ก็คือกำหนดการสร้างก็คือยัง
เดี๋ยวจะเรียกช่างมาทำในตอน ประมาณปลายเดือนนี้
เป็นหอสวดมนต์
หอสวดมนต์ทำวัดเช้าวัดเย็นแล้วก็หอฉันข้าวอะไรแล้วเริ่มเวลามีงานก็จัดงานตรงนี้ได้
ครับผม อ๋อครับผม
ก็สาธารณประโยชน์
ครับผมร่วมบอกบุญต่อกันแล้วกันนะครับ ก็คือจริงๆแล้วจะเหลือโบสถ์นี่จะเหลือแต่แค่
แค่ฐานปูนพังๆเป็นแท่น แล้วก็สร้างออกมามันก็เลยก็เอิญมันก็มันสั้นไปก็เลยต้องทุบเจดีย์ออกเพราะเจดีย์มันฐานมันไม่สมบูรณ์แล้ว
อ๋อ ครับผม ก็บริเวณด้านหน้าเราเนี่ยนะครับที่เมื่อก่อนจะมีเจดีย์ใช่ไหมครับ
นี่เราฐานปูนนี่เลย
ครับอ๋อ
อยู่ข้างบนเลยเพราะว่ามันต้องทุบออกเพราะโบสถ์ยืดออกมา
ชาวบ้านก็ช่วยกันทุบใช่ไหมครับ
ช่วยกันทุบ
พอทุบก็
พังมาก็จะเกลี่ยพื้นที่ทำโบสถ์ไง
ครับผม
ที่เอิญมันก็ไปเจอ โกศใต้นั้นเข้า
อ๋อ
ว่าจะเป็นฐานหุ้มเสร็จใช่ไหมแล้วก็มันก็บุลงไปเป็นหลุมอ่ะ ครับผม ก็เปิดไปเจอหาไม่เจอแล้วก็เปิดก็เจอยอดธง
แนวนี้เลยนะครับ
นี่แหละแนวนี้เลย
ตั้งแต่สมัยก่อนที่
นั่นแหละสมัยที่จำได้
ค้นพบ
นี่แหละมันนี่มันแนวต้นไม้นี่แหละจำได้ว่าแนว
พระยอดธง อ๋อเมื่อก่อนจะเป็นป่าเป็นต้นไม้นะครับ
แต่ต้นนี้มันอยู่มานาน
อ๋อครับผม
สังเกตแนวจะมีในต้นไม้มันหน่อยคือช่วงนี้แหละ
สันนิษฐานว่าแนวนี้เลยอ๋อจะมีแนวต้นไม้
นี่แหละ ต้นไม้มีต้นนี้ยังอยู่นี่
ตามประวัติบอกว่าอยู่หลังแนวต้นไม้นี้มา
มันหน่อยเนี่ยอยู่อยู่ประมาณช่วงนี้บริเวณนี้
เอาล่ะครับก็คือบริเวณนี้ทั้งหมดนะครับก่อนที่จะขยายพระอุโบสถหลังนี้ออกมา
ก่อนจะขยายใหม่
สมัยนั้น
ก็ต้องทุบออก
ต้องทุบออก
ครับผม เพราะว่าเราเพราะที่ทุบมันไม่สมบูรณ์อ่ะเหลือแต่ฐาน
อ๋อ ตอนนั้นก็เก่ามากแล้ว
พังหมดแล้วนี่ก็รอยพ้นจ่องก็มี
พังหมดแล้ว โอ้
แล้วก็เหลือแต่ฐานก็มี
ครับผมเหลือแต่ฐาน
ที่ว่าเราไม่ได้ยกฐานออกเพราะว่าฐานมันคุมพื้นที่
ครับ ครับ
ได้ไปเจอที่นั่น เยอะแยะเลย
พระยอดธงส่วนใหญ่ที่พบนะครับ ก็จะมีกระจายอยู่แทบทุกกุในจังหวัดนะครับ และจังหวัดใกล้เคียงเช่น ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา และกุวัดราชบูรณะครับ พระยอดธงนับว่ามีชื่อเสียงและเป็นที่นิยมนะครับของบรรดานักนิยมสะสมพระบูชา สืบเนื่องจากเป็นพระเก่าแก่ที่ผ่านการทำศึกสงครามมาแล้วครับ แสดงถึงพุทธคุณที่ล้นเหลือในการคุ้มครองกองทัพครับ
นี่นะองค์เก่าท่านนะดูเลยอยู่กลางแจ้งแล้วก็ชาวบ้านมาปักเสา
อืม
มุงสังกะสีให้
เมื่อก่อนอยู่กลางแจ้งนะครับไม่มีพระอุโบสถโล่งๆในป่ากลางป่านะครับ
อยู่โล่งๆเลยไม่มีโล่งๆอยู่ในป่าป่าเต็มหมดเลย
ครับปัจจุบันก็อยู่ในพระอุโบสถประดิษฐานอย่างงดงามนะครับ
ที่วัดไก่เตี้ยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ถือเป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่ถูกค้นพบพระยอดธงภายในบริเวณวัดนี้เองครับ
ครับหลวงพ่อ
อ๋อเขาอันนี้เสี่ยงโชคเมื่อใครมาลองก็จะใช้สมาธิเนี่ย ถ้าตั้งเหรียญอยู่ก็ใช้แต่เรียกว่า
อ๋อมีความเชื่อว่าถ้าเอาเหรียญมาวางแล้วตั้งได้ก็
อาการนั้นเรียกว่าสมาธิดี
เอาละผมจะสมาธิดีหรือไม่ผมเหรียญใหญ่ยังไงผมไม่ได้เปรียบเลยหลวงพ่อผมตั้งได้อยู่แล้ว
อ๋อ
ตั้งไว้อย่างนี้ อ๋อตั้งยากนะครับคุณผู้ชมไม่ใช่ตั้งง่ายๆนะครับ
ก็ต้อง
อ๋อตั้งที่ตั้งนี่แล้วไม่ลงด้วยนะครับผมสังเกตว่าเนี่ยมีลงบ้างแต่ว่าก็นี่ก็ยังอยู่ คุณผู้ชมนะครับบริเวณตรงนี้หลวงพ่อบอกว่าเป็นเมนเก่านะครับ
เผาศพเก่า
โบราณจะเผาแบบนี้เลยนะครับหลวงพ่อเรียกว่าเผาแบบ
ก็แบบว่าเรียกกองฟอน
ก องฟอนครับคุณผู้ชม
ก็จะใช้ฟืนเรียงฟืนในเนี้ย
อ๋อครับผม
คือไม้สแกต้นสแกเรียงเสร็จแล้วก็ตั้ง
ครับ ตั้งตรงนี้แล้วก็เผา
แล้วจุดไฟก็
ก็มีศาลาครอบอย่างนี้แค่นั้น
ใช่
ทรงก็จะเอียงๆแบบนี้นะผมเห็นโบราณจะชอบสร้างทรงเขาเรียกเอียงๆสอบๆแบบนี้นะครับ
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็สอดเข้ามา
สอบเข้ามานะครับเรียกว่าเผาแบบกองฟอน
แต่ว่าที่เห็นนี่ก็ธรรมชาติ
ธรรมชาติเลยนะครับที่นี่นะครับวัดไก่เตี้ยนะครับมีเขาเรียกว่าโบราณสถานหรือโบราณวัตถุหลายๆอย่างซึ่งคุณผู้ชมถ้าเกิดมีโอกาสมาผมอยากแนะนำให้มาดูนะครับที่นี่ครับมีความสำคัญและเก่าแก่อีกหนึ่งวัดในจังหวัดอยุธยาเลยครับ
นอกจากพระยอดธงของวัดไก่เตี้ยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้ว พระยอดธงที่นับว่ามีชื่อเสียงและเป็นที่นิยมมากที่สุดอีกหนึ่งที่ก็คือ พระยอดธงกรุวัดไก่เตี้ยจังหวัดปทุมธานีครับ เดี๋ยวเรามุ่งหน้าต่อไปที่วัดไก่เตี้ยจังหวัดปทุมธานีกันครับ สนับสนุนโดยร้านป๋องสุพรรณห้างพันทิพย์สาขางามวงวานชั้น 3
ครับเมื่อเอ่ยถึงวัดไก่เตี้ยนะครับชื่อของวัดไก่เตี้ยนะครับคุณผู้ชมหลายๆท่านคงรู้จักในหลายๆจังหวัดไม่ว่าจะเป็นในจังหวัดอยุธยาหรือว่าจังหวัดสุพรรณบุรีและอีกหลายๆที่ครับแต่ที่นี่ครับก็ขาดไม่ได้เหมือนกันครับวัดไก่เตี้ยเช่นเดียวกันครับจังหวัดปทุมธานี จะมีเรื่องราวความน่าสนใจของพระยอดธงและความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวตามผมไปชมด้านในกันครับ
สำหรับความเป็นมาของวัดไก่เตี้ยจังหวัดปทุมธานีนะครับได้สร้างขึ้นมาเมื่อสมัยใดไม่ปรากฏหลักฐานแต่ตามประวัติหรือคำบอกเล่าของคนรุ่นเก่าๆบอกเล่าว่าเมื่อครั้งสมัยพระเจ้าเอกาทศรสในสมัยก่อนนั้นได้ชื่อว่าวัดดอนไก่เตี้ยครับตามที่ผู้ใหญ่คนเก่าๆเล่าต่อกันมาว่ามีพระอรหันต์แต่ไม่ปรากฏชื่อธุดงค์มาถึงสถานที่แห่งนี้ซึ่งมีป่าไม้ร่มรื่นและไม่ห่างไกลจากหมู่บ้านที่สัญจรไปมาเท่าใดนัก ท่านจึงพิจารณาเห็นว่าเป็นสถานที่เหมาะสมจึงได้พักแรมอยู่ณสถานที่นั้นครั้งต่อมาท่านได้ทำการสร้างวัดหลักฐานที่ว่าเป็นพระอารามหลวงนั้นเพราะพระอุโบสถหลังเก่าได้ทำประตูเข้าโบสถ์ทั้ง3ทางโดยเฉพาะประตูกลางนั้นได้สร้างอย่างวิจิตรพิสดารและสวยงามมากมาในสมัยท่านพระครูอัฐสุนทรเจ้าอาวาสและเจ้าคณะตำบลสามโคกได้ทำการก่อสร้างพระอุโบสถขึ้นหนึ่งหลังวิหารหลวงพ่อโสธรหอสวดมนต์กับได้สร้างกำแพงล้อมพระอุโบสถสร้างกุฏิสงฆ์และศาลาท่าน้ำไว้ด้วยครับ และที่นี่ก็คือวัดไก่เตี้ยจังหวัดปทุมธานีครับซึ่งเป็นที่มาเรื่องเล่าของประวัติการค้นพบพระยอดธงแห่งกุวัดไก่เตี้ยจังหวัดปทุมธานีครับ ช่วงหน้าห้ามพลาดครับใครที่ชื่นชอบวัตถุมงคลพระยอดธงของวัดไก่เตี้ยเดี๋ยวเรามาชมกันกับช่วงส่องกล้องมองพระแท้โดยป๋องสุพรรณครับ ช่วงส่องกล้องมองพระแท้สนับสนุนโดย บีอิ้งสดชื่นและมีประโยชน์ ร้านอ้าสุพรรณห้างพันทิพย์สาขางามวงวานชั้น 3
ครับผม อ้าสุพรรณครับ ท่านที่สนใจ อยากจะปรึกษา เรื่องพระเครื่อง พระบูชา พระชุดเบญจภาคีนะครับ ก็เชิญได้ครับ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้าน พบกันอีกแล้วครับช่วงส่องกล้องมองพระแท้ นะครับวันนี้ทางรายการเราก็ได้พาท่านผู้ชมไป นะชมประวัติและเรื่องราว ของวัดไก่เตี้ยครับได้มีวัตถุมงคลสิ่งใดบ้างที่ขึ้นที่นั่น เพราะฉะนั้นวัดไก่เตี้ยเป็นที่โด่งดังของเมืองไทยครับในวงการพระเครื่องและนักสะสมพระเครื่อง นะครับจะนิยมสะสมพระยอดธงครับ พระยอดธงของวัดไก่เตี้ย เป็นพระที่มีความงดงามและเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองทำไมถึงเรียกพระยอดธง ท่านผู้ชมครับพระยอดธงเนี่ยเราจะมองเห็นถ้าเกิด คนเอาไปใช้เนี่ยนะครับจะเห็นว่า จะมีเดือยด้านล่างนะครับ พระยอดธงยังมีเดือย ทำไมถึงมีเดือยครับ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมทราบว่า พระยอดธงจะบรรจุกุไว้อย่างนี้ครับมีฐานเป็นเงินเป็นนาคหรือเป็นทองก็แล้วแต่ แต่เวลาเราหันนี่ครับท่านผู้ชมดูที่ก้นของพระจะมีเดือยโผล่มาเป็นทองคำ นี่คือเป็นเดือยของพระยอดธงทองคำเพราะฉะนั้นคนที่จะนำไปห้อยต้องถอดออกจากเงินอันนี้ครับมีวิธีถอดออกนะครับหรือจะผ่าออกดึงพระขึ้นมา ก็จะมีเดือยอย่างที่เห็นนี่นะครับแล้วแต่จะสั้นจะยาวจะเล็กแต่บางองค์ก็เดือยสั้นบางองค์ก็ไม่มีเดือยก็มีครับเป็นพระบูชาเล็กๆที่ติดไว้เฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้น พระยอดธงไม่ใช่มีแค่เนื้อทองคำ ท่านผู้ชมครับมีเนื้อทองคำและก็เนื้อนาคนะครับ มีเนื้อนาคด้วยนะฮะ นอกจากนั้นมีเนื้อนาคแล้ว ก็ยังมีเนื้อ เงินนะฮะมีทั้งหมด3เนื้อเท่าที่พบมานะครับ และถ้าเป็นเนื้อชิน จะเป็นพระยอดธงพระเจ้าตากขึ้นที่บางกระจะจังหวัดจันทบุรีทีนี้ยอดธงที่เราพูดกันในวันนี้เป็นจังหวัดปทุมธานี คือวัดไก่เตี้ยที่โด่งดังนะครับ พระยอดธงนี้ นะครับขึ้นที่วัดราชบูรณะจังหวัดอยุธยาก็มากนะครับ และก็มีขึ้นที่นครศิลปะแต่ละเมืองแต่ละหัวเมืองจะแตกต่างกัน แต่ที่ให้ท่านผู้ชมดูนี่เป็นยุคของ สมัยอยุธยานะครับ และมีที่ขึ้นที่ทางอีสานนะครับที่พระธาตุพนม นะครับก็มี แล้วก็มีที่ขึ้นที่ทางเมืองเหนือทางเชียงใหม่นะครับก็มีพบเพราะฉะนั้นพระยอดธงนับว่าเป็นวัตถุมงคลที่ มี เป็นวัตถุมงคลที่มีคุณค่าเพราะว่ามีเนื้อทองคำเนื้อหน้าเพราะว่า คุณค่าของทองเนี่ยมันมีคุณค่ามูลค่าอยู่ในตัวขององค์พระอยู่แล้วแล้วมาอ่านถึงศิลปะและความงดงามของพระที่บรรพบุรุษได้สร้างไว้ให้เรา นะฮะ ศิลปะแต่ละองค์ยอดธงที่ผมเท่าที่ผมได้พบเจอมานี่ หลายสิบองค์นี่ไม่มีเหมือนกันเลยสักองค์ครับเพราะว่าเทเนี่ยจะเททีละองค์นะครับยอดธงเนี่ยเพราะฉะนั้นวิธีการเทสมัยโบราณนี่ ผมทึ่งมากนะครับบางองค์ฐานเป็นนาคนะฮะบางองค์ฐานเป็นนาคตัวองค์เป็นทองคำ เนี่ยนะฮะที่ให้ท่านผู้ชมชม บางองค์ฐานเป็นเงินแล้วก็มีลวดลายนะฮะแกะเป็นลายดอกบัว ผมทราบว่าพระยอดธงเนี่ย คือโบราณเล่ากันว่า สมัยก่อนที่จะออกไปรบพระยอดธงเนี่ยจะอยู่บนยอดธงนะครับถือว่าพระยอดธงจะนำไปเนี่ยจะเป็นชัยชนะ นะฮะนำทัพไปหรือว่าจะไปออกศึกเนี่ยนะครับจะอยู่บนยอดธงที่จะนำทัพไปนะเพื่อ นำชัยชนะกลับมาบ้านมาเมืองอันนี้ก็ เป็นคำเล่าบอกเล่าจากโบราณโบราณมาเพราะฉะนั้นส่วนตัวผมอยากให้ท่านผู้ชมได้รับรู้เรื่องราวของพระยอดธงและประวัติศาสตร์ของบรรพบุรุษเราได้สร้างไว้เป็นมาอย่างไรตามที่ท่านได้ดู เบื้องต้นไปแล้วเพราะฉะนั้น พระยอดธงนั้นผมถือว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองและเป็นสมบัติ อีกองค์หนึ่งอีกยุคหนึ่งของยุคสมัยที่เรายังได้ พิจารณาและ ได้ดู พระประติมากรรมองค์น้อยๆที่ตั้งอยู่ข้างหน้านี้นะครับ ผมว่า มีความงดงามแล้วก็ เป็นวัตถุมงคลอีกอย่างหนึ่งที่น่าสะสมและน่าเก็บเป็นอย่างมาก ผมเองผมเป็นคนชอบพระกุอยู่แล้วแล้วยิ่งเป็นพระทองคำด้วยเนี่ยผมก็เก็บส่วนตัวผมห้อยนะฮะ นี่ฮะท่านผู้ชมว่าผมยังห้อยสมัยนครครับที่ผมพูดถึงว่านครก็มีผมห้อยยอดธงสมัยนครเพราะการห้อยพระยอดธงผมถือว่า ท่านเนี่ยต้องคุ้มครองเราเพราะผมถือว่ากษัตริย์หรือว่าบรรพบุรุษได้สร้างไว้ นี่นะครับต้องพิถีพิถันในการสร้างแม้แต่พิธีแม้แต่การสร้างพระแต่ละองค์นะครับจะต้องทำพิธีอย่างดีอย่างเพียบพร้อมด้วยมนต์ขลังต่างๆเพราะฉะนั้นความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเราเราคิดว่าพระยอดธงองค์หนึ่งก็ขอฝากไว้ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านไว้ในจิตใจด้วยถ้าหากท่านเจอเนื้อเงินท่านก็เก็บเนื้อเงินไว้ใช้ท่านเจอเนื้อนาคก็เก็บเนื้อนาคครับ ถ้าท่านมีเก็บเนื้อทองคำ ก็ยิ่งดีใหญ่เลยครับเพราะฉะนั้น วันนี้ ก็นับว่าเป็นเรื่องราวส่วนหนึ่งที่อยากจะให้ท่านผู้ชมได้รับรู้เรื่องราว ความเป็นมาของพระยอดธงนะฮะแล้วถ้าครั้งหน้าอาทิตย์หน้าจะพาท่านผู้ชมไปชม เรื่องราวที่ท่านผู้ชมยังไม่เคยรู้นะฮะอย่าพลาดติดตามชมรายการของเราสำหรับวันนี้นะครับก่อนอื่นที่จะจากกันก็ต้องขอขอบคุณน้ำดื่มตาสิงห์นะผู้สนับสนุนเรานะครับ และก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านที่คอยติดตามชมและให้การสนับสนุนรายการของเรา เพราะฉะนั้น ส่วนตัวผมมีอะไรดีๆมีอะไรที่อยากจะให้ท่านผู้ชมได้รับรู้ผมจะนำมาเผยแพร่ให้ท่านผู้ชมได้รับรู้ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ครับท่านผู้ชมครับ นอกจากเรา มีรายการอมตะสยามแล้วนะครับท่านผู้ชมยังติดตามนิตยสารพระเครื่องนะครับอมตะ พระเครื่องนะครับ จะออกทุกต้นเดือนนะครับเป็นลายปักเป็นลายปักแต่ละเดือนนะฮะเป็นนิตยสารที่คู่มือการสะสมพระเครื่องนะครับ ท่านสามารถ ชม นิตยสารพระเครื่องในนี้ว่ามี พระเครื่องมากมายอยู่ในนี้ที่เป็นหลักสากลนิยมนะฮะนี่เป็นคู่มือนักสะสม ส่วนอีกเล่มหนึ่งของกลางเดือนนะครับเป็นพุทธคยานิตยสารพุทธคยานี้ ก็เป็นหนังสือที่มีวิชาการ ของบุคคลที่มีชื่อเสียงโดยนายกพยัพคำพันธ์นะฮะจะเขียนเรื่องราวเครื่องราง ส่วนคุณพิสารเตชะพิพาทหรือพี่ต้อยเมืองนนท์นี่ก็จะเขียนเรื่องราวพระกุของเมืองไทยมีอะไรบ้างจะเป็นวิชาการและนอกจากนั้นยังมีวิชาการของคุณบอยท่าพระจันทร์นะครับจะเป็นเรื่องเหรียญเนี่ยนะครับท่านจะรู้เลยว่าวิธีการดูเหรียญนะครับ และวิธีการสะสมเครื่องรางและพระกุ โดย ผู้เชี่ยวชาญของวงการพระเพราะฉะนั้นหนังสือนิตยสาร พุทธคยาเล่มนี้นับว่ามีคุณค่าและเป็นคู่มือการสะสมพระเครื่องของท่านผู้ชมทางบ้านได้ทั้งสองเล่มนี้นะครับท่านก็หาซื้อได้ตามแผง หนังสือพระและเซเว่นนะครับ นอกจาก นิตยสารสองเล่มนี้แล้วท่านยังติดตามนะครับชมและเรื่องราววัตถุมงคลในเว็บไซต์ของเราอมตะสยามได้นะครับตาม เว็บไซต์นะฮะที่ ข้างด้านหน้านี้นะครับขอให้ท่านผู้ชม สามารถเลือกชมทางรายการได้ทางเว็บไซต์และทางนิตยสารพระเครื่องของเราได้เพราะฉะนั้นสิ่งดีๆอย่างนี้ผมพยายามจะมอบให้กับท่านผู้ชมครับ อย่าพลาดนะครับท่านผู้ชมติดตามชมทั้งรายการเราทั้งนิตยสารพระเครื่องและเว็บไซต์ของเรานับว่าเป็นข้อมูลที่เรารวบรวมมาจากเรื่องจริงพระเครื่องจะไม่ผิดวัดไม่ผิดกุเพราะฉะนั้นท่านจะได้เรื่องราวที่แท้จริงของบรรพบุรุษได้สร้างไว้และก็หลักสากลนิยมของวงการพระเลยทีเดียวครับ ครับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วครับพบกันใหม่อาทิตย์หน้าเวลาเดียวกันนี้ครับสวัสดีครับ สำหรับวันนี้ท่านผู้ชมได้ดูเรื่องราว วัดตะไกร นะครับหลวงพ่อโตวัดบางกระทิง และก็กิ่งทองตะเคียน
ที่วัดตะไกรแห่งนี้นะครับถึงแม้ว่าจะอยู่นอกเมืองและอยู่คนละฝั่งกับอุทยานประวัติศาสตร์นะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าที่นี่นะครับยังคงความสมบูรณ์ของโบราณสถานในการสร้างต่างๆคงเหลือให้คุณผู้ชมได้เห็นอยู่มากมายครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่วัดบางกระทิงนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับวัดนี้นะครับมีประวัติความน่าสนใจและก็เรื่องราวของวัตถุมงคลที่มีความสำคัญยิ่งต่อพุทธศาสนิกชน